ทุกคนคะ นี่เห็นยังบ่ พริกในกระถาง เบิ่งติล่ะสิออกสิออกดอกเลยนะคะทุกคน เฮายังบ่ทันได้ เอามันลงดินจักเทื่อ ได้เลิกแล้วค่ะมื้อนี้ได้เลิกแล้ว นี่ล่ะค่ะปลูกไว้ตรงนี้ล่ะแถวแถว แปลงผักเฮานี่ล่ะใกล้ๆกันดี สิได้รดน้ำ ได้ง่ายๆเนาะค่ะเนาะ เตรียมดินให้เพิ่นจักหน่อยแหน่ ดินก็โอ้ยเนาะ เหนียวคักเด้อค่ะทุกคน อุ้มน้ำดีคัก แต่ว่าระบายน้ำบ่ดี <laughs> ก็เลยโอกาสที่เพิ่นจะงามก็น้อยอยู่ค่ะทุกคน เอาล่ะสิลงเบิดกระถางนี่ล่ะ จะลงได้บ่นี่ หรือสิไงเพิ่นขึ้นมา หากเพิ่นเต็มละกระถางเลยเด้อค่ะทุกคนเบิ่งทรงแล้วพุ่นน่ะ ทะลุออกข้างนอกแล้ว นั่น ออกได้อยู่ คันแม่นเราเอาตั้งแต่ ข้างนอกอาจจะ เพิ่นอาจจะเหี่ยวเด้อค่ะทุกคนแต่อันนี้เราเอาเบิดเบ้าจั่งซี้ บ่เหี่ยวดอก แต่ว่าดินเพิ่นติ มันสิผสมอิหยังเด้อค่ะทุกคน มันต้องใช้เวลาเด้อค่ะ ดินกว่าเพิ่นจะดีอะ ต้องใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยหยังหลายๆต้องมีอินทรีย์วัตถุมาใส่หลายๆนี่ปลูกคือเก่าเรานั่นล่ะค่ะทุกคนปลูกเอนๆนี่ล่ะ นี่ เรามักแบบนี้ ปลูกแบบเอนๆนี่ล่ะสไตล์เรา จะได้ต้นใหญ่ๆเดี๋ยวมารอติดตาม ว่าเพิ่นสิงามให้เราบ่ เพราะว่าดินน่ะ ค่อนข้างแย่แรงเด้อค่ะทุกคน ประมาณนี้ล่ะ เดี๋ยวให้เพิ่นแตก พอเอนจั่งซี้เดี๋ยวเพิ่นก็ ตั้งขึ้นมาได้คือเก่าเนี่ยตรงนี้เพิ่นก็สิแตกออกมาคือเก่าค่ะทุกคน ต้นเพิ่นก็สิใหญ่ขึ้น เดี๋ยวสิหาใบไม้มาคลุม จักหน่อยแล้วก็รดน้ำมาแล้วค่ะทุกคนใบไม้นี่ คลุมไปหลายๆเลย ให้เพิ่นเป็นปุ๋ยให้นำมาเทื่อเพิ่นย่อยสลาย ดินก็สิดีขึ้นนะคะ ค่อยเป็นค่อยไปค่ะทุกคนเฮาสิเฮ็ดเกษตรอินทรีย์เนาะค่ะเนาะ เฮ็ดเกษตรปลอดสารเราก็ต้อง ค่อยเป็นค่อยไป คันเราอยากให้งามเลยน่ะก็เฮ็ดได้คือกันใส่ปุ๋ยเนาะค่ะเนาะใส่ปุ๋ยสูตรนั้นสูตรนี้แค่นั้นก็งามแล้ว แต่ว่า เราผัดบ่มักแนวนั้นติค่ะ เราอยากได้แบบ เพียวๆ แบบกินได้โดยที่บ่ต้องลงทุนหลาย อยู่ได้โดยที่ว่าบ่ต้องพึ่งพา สิ่งภายนอก อยู่ได้ตัวด้วยตัวของเราเอง ประมาณนั้นค่ะทุกคนตามหลักเราแล้ว ก็เลยว่าบ่อยากใส่ให้เพิ่นหลาย ถึงเพิ่นสิบ่งามแต่ว่าคันเพิ่นออกลูกให้กินแค่นั้นก็พอใจแล้วค่ะทุกคน บ่จำเป็นต้องแบบสวยหรู ปานใดก็ ส่ำพอได้กินน่ะก็พอแล้วค่ะเหมาะส่ำนั้นส่ำนั้นบ่เป็นหยังบ่ได้หวังปานให้เพิ่นแบบว่างามแบบเต็มต้นดกดกบ่ปานนั้น เอาแค่พอได้กินก็พอ เนาะค่ะเนาะ หวังส่ำนั้นแหละ ไปแล้วค่ะทุกคนขอบคุณที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้เรานำเด้อไร่แสนฮักเขมราฐบ้านเฮาฮักทุกคนค่ะบ๊ายบาย